สวัสดีครับพบกับ Not Auto Lift Tech ครับผม วันนี้เราอยู่กับ MG GS ครับ บางท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าเราก็ติดได้นะครับสำหรับ MG GS ฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นแบบนี้นะครับ มาดูกันครับผมตามมา ก็ทุกอย่างครับเหมือนเดิมไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นครับ ก็ใช้สวิตช์เดิมทุกอย่างเลยนะครับ กดตรงกลางเหมือนเดิมครับ เอ๊ะสวิตช์อยู่นี้ไม่ใช่ไหมครับ อ่า กดสวิตช์เดิมเลยนะครับทุกอย่าง แล้วก็คันนี้มี kick sensor ด้วย หรือว่ากดปิดผ่านรีโมทได้เหมือนปกติเลยนะครับ ก็คือกดรีโมทนะ ค้างนะครับผ่านรีโมทได้ นะครับ แล้วก็มี kick sensor เดี๋ยวจะเตะโชว์ให้ด้วยว่าเตะยังไงนะครับ ปั๊บ อ่าฮะ kick sensor ง่ายดายมาก ไม่ต้องหยิบกุญแจรถออกจากกระเป๋านะครับ แล้วเราก็ได้บิวปุ่มปิดฝาท้ายตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ ก็กด อ่ากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ แล้วก็มีสวิตช์บิวภายในรถให้ด้วยมาดูกันครับว่าอยู่ตรงไหน นี่ เราซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ อาจจะมองยากนิดนึงนะครับ แต่คลำไปก็เจอ อ่าเป็นไงครับ ก็สำหรับลูกค้าหรือเพื่อนๆท่านใดครับที่สนใจฝาท้ายไฟฟ้า MG GS นะครับ หรือมีเพื่อนใช้ MG GS รุ่นนี้อยู่นะครับ อยากให้ติดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยที่ Auto Lift Tech ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์หรือว่าไลน์แอดด้านนี้เลยนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย มีน็อตแล้วก็มีพี่ๆทีมเซลล์นะครับ คอยตอบอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ